สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์มากๆครับ สีสันเงาฉ่ำครับ เกียร์เครื่องยนต์แน่นๆครับ มือเดียวป้ายแดงครับ ใช้งานแค่ 150,000 กิโลเมตรนะครับ Toyota Corolla Altis นะครับ 1.6 ปี 2009 นะครับ ตัว J นะครับ สีสันเงาฉ่ำนะครับ สีเทานะครับ คันนี้ทะเบียนนี้เลยนะครับ 5800 นะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับที่บางแคนะครับ ราคาสดนะครับ 229,000 บาทนะครับ ผ่อนได้ 4,006 ปีนะครับ 5,005 ปีนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ แต่ที่แน่นอนคือรถคันนี้สวยสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ สีเงาฉ่ำตาแตกแบบนี้นะครับ ลองชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ สภาพโดยรวมสวยพร้อมใช้นะครับ ปี 2009 กับมือเดียวป้ายแดงสีเทาแบบนี้นะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ อึดถึกทนไว้ใจอัลติสได้เลยครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์มากๆครับ ลองชมสีซะก่อนนะครับ สวยถูกใจให้เช็คชมดูรถทดลองขับนะครับสำหรับสมาชิกอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์รอรับรถได้ครับคันนี้ รถสวยสภาพสมบูรณ์ คัดและเช็คมาให้เรียบร้อย สมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ มาชมกันดูได้จะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ภายในระบบไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็กนะครับ ตัวนี้ ABS ชมชอบเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ คันนี้เจ้าของดูแลดีนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงออกห้างมาเลยครับ รถสวยสภาพดี ถามหาความอึดถึกทนไว้ใจได้ไว้ใจไปเลยครับกับอัลติสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีไหนอัลติสก็อึดถึกทน อะไรการซ่อมบำรุงดูแลไม่ยากไม่แพงไม่แรงครับ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์ครับ ไมล์แท้ครับรับประกัน โดยรวมนะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยครับ เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าอัลติสอึดถึกทนไว้ใจได้ครับ ด้วยความทนทานของอัลติสนะครับ ใช้ง่ายใช้สบาย ไปไหนก็ใช้กันอย่างนี้แหละครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายกว้างขวางแน่นอนนะครับ ดูกระเป๋าจิงโจ้นะครับ เจ้าของก็ไม่ยัดของเลยนะครับ ฉะนั้นใครสนใจนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมสวยๆนะครับ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เจรจาต่อรองนะครับ ใครจะสดใครจะผ่อนเอกสารนะครับ ก็เตรียมได้เลยครับ เช็คกดที่ชื่อคลิป อ่านรายละเอียดได้นะครับ กดที่ชื่อคลิปนะครับอ่านรายละเอียดได้เลยครับ รถสวยครับไม่มีชนหนักหรือพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับ การันตีโครงสร้างไว้ให้แล้วละครับ เป็นมือเดียวด้วยครับ และถ้าใครสนใจจริงๆนะครับ อยากได้ไว้ใช้งานนะครับ ไปดูตัวจริงได้เลยครับ ทดลองขับได้ครับ รถสวยสภาพแบบนี้นะครับ ถ้าท่านชอบสนใจเข้าใจก็เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ดูภายในนะครับ งามมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมกล้องนะครับ ไปเจอตัวจริงได้เลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ สีสันเงาฉ่ำเขาเรียกว่าเงาตาแตกนะครับ ประมาณนั้น ภายในก็ระบบไฟฟ้ากระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ ครับนำมาฝากนำมาให้เลือกนำมาให้ชมเลือกที่ชอบจัดที่ใช่นะครับสำหรับผมมีรถมาให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อม และความเข้าใจของสมาชิกนะครับ รถมือ2ก็ต้องทำความเข้าใจเป็นลำดับต้นๆนะครับ แต่ที่แน่นอนนะครับ ผมก็คัดรถสวยสภาพรถดี ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ส่วนเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง ท่านไปลองขับดูท่านก็จะตัดสินใจได้ง่ายแล้วครับ เพราะว่ามันดูง่ายครับ